สวัสดีค่ะหลายๆคนอาจจะเห็นจากใน IG แล้วนะคะว่าไปช้อปปิ้งเซรีนมานะคะไปลองกระเป๋า t r i อ m มแ a ็กนะอยากได้มากเลยไปลองดูไซส์ว่าเป็นไซส์ไหนดีนะคะเราก็จะเป็นสีดำล้วนหรือว่าเป็นอีกแบบหนึ่งดีนะคะเราก็ได้มีโอกาสไปลองรองเท้าของซรีนด้วยนะอยากลองรุ่นน้องลิซ่าที่เป็นแบบหนาๆนาส้นหนาๆดูนะคะเดี๋ยวยังไงมาดูกันค่ะ Thank you. Come back to you today. Mm, oh, this is very cute, yeah, PRJ. It's 11? Mm. Not bad for the big size, big, yeah. yeah. It's very solid, very heavy. But it can move. Mm. Very cute. Oh, 11. It's very solid, yeah. Very substantial. หนึ่งหนึีกสิอ็ดอ็ดสอ็ดสิเอ็ดสอ็ดสิบอดสิสเอ็ดิสิบเอ็อิสิบเอ็ดอเอ็ดอบอ็ดสิเบเอ็ดสิบเอ็ดสิบเบิบเอเดสิบดสิิอ็ดสิบเอเอ็ดสิบเอ็ดสิบเอ็ดสิบเอ็อ็ดอ็ดิบเอ็ดสิบเอ็ดสิบเอ็อ็ดิบเออ็ดส going shopping first in Hawaii. while <laughs> and we're gonna go celine i look very short because queenie has her hand you. You. <laughs> try, try on queenie i think a small size better right this is small right? no this it's is medium this is medium there is another team yeah. i think it is too big this is good for like travel but the leather is big, hard This is dressy sir. Uh, no d r e s not scratch, is s is n o scratty ใบนี้เป็นไซส์ t e นะคะก็ดูน่ารักดีนะคือมันต่างกันไม่เยอะนะก็ยังคิดอยู่ว่าไซส์ใส่ดีนะคะตอนแรกอยากได้ไซส์ teen แต่ลงไปลงมา medium ก็สวยเหมือนกันนะ Yeah I think so. And this is a you like something like a blue whiteish. <laughs> I think i better than what I think. t ี่ s ือ XS แต่ still yeah รูปสุดที่ maybe S แต่อค่ะคุณชาร์ลีมักจะเป็น pre order ข้างในไซส์ T นะคะจะเล็กๆนะคะแต่ถ้าเป็น medium เนี่ยจะเปิดได้กว้างแล้วก็ใส่ของได้เยอะกว่าเยอะเลยค่ะใบที่เป็นผ้าผสมหนังแบบนี้ก็สวยแปลกตาดีนะคะ บอกว่ารองเท้าเซลีนใส่สบายมากนะคะอยากได้อีกคู่เลยทีเดียวนะแต่ว่าชอบสีขาวล้วนมากกว่าจะซ้ำกับคู่ที่มีไหมน้า yeah. t h the, so the one yeah the big weight <laughs> it's not uncomfortable but it just looks funny right I mean, actually from picture looks okay it looks like in, in still mode it looks good but walking when you walk it looks <laughs> yeah when you're walking in motion it looks a bit over the top not practical uh, uh -huh. คุณคุณชอบใบไหนคะสีดำหรือว่าเป็นผ้าผสมหนังแบบนี้คะ black is classic ไรยูแ t a n กะ i อนน t ่ถา r i รแต่ไ e รซ์โดนเอ t ต์ต i าง so cute คือเลือกยากมากเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นไซส์ไหนดีหรือว่าสีไหนดีนะคะแล้วก็ราคาเพิ่งขึ้นเลยก็เลยทำใจลำบากนิดนึงในการตัดสินใจมีนิลินดี้อ่ะค่ะรีค่ r รี This yeah. mm hmm. ส่วนตัวแล้วไม่ได้ชอบอกระเป๋าแนวเอวาเท่าไหร่นะคะแต่ว่าน้องมินิเอวาดูน่ารักมากค่ะ เดี๋ยวมาดูกันในคลิปหน้านะคะว่าได้ไรติดมือกลับบ้านค่ะ